สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พอดีผมได้รับคำถามจากเพื่อนนัก DIY นะฮะที่คอมเมนต์สอบถามเข้ามานะฮะเกี่ยวกับแอมป์จิ๋วขับซับ ZK สามศูนย์ศูนย์สอง นะฮะเกี่ยวกับการต่อลำโพงเข้าแอมป์จิ๋วนะฮะคำถามมีอยู่ว่า ลำโพงต่อแบบขนานกันสองดอกลงที่สองโอห์มแล้วก็ต่อเข้าช่องละดอกได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมขอตอบคำถามเป็นสเปคของ ไอ ซี ภาคขยายละกันนะครับแอมป์จิ๋วขับซับบอร์ดนี้นะฮะจะใช้ ไอ ซี ภาคขยายเบอร์ ที บี เอ สามสองห้าห้า นะครับนี่นะฮะก็คือตัว ไอ ซี ที่อยู่บนบอร์ดนะฮะเบอร์ ที บี เอ สามสองห้าห้า นะฮะผมจะอ้างอิงจาก Data Sheet ของตัว ไอ ซี นะครับถ้าเราต่อใช้งานในโหมดสเตอริโอนะครับจะให้กำลังวัตต์อยู่ที่สามร้อยยี่สิบห้า วัตต์นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าต่อในแบบโมโนนะฮะก็จะให้กำลังวัตต์สูงสุดที่หกร้อย วัตต์นะครับมาต่อไปมาดูสเปคการต่อลำโพงนะครับถ้าเกิดว่าเราต่อในระบบสเตอริโอเนี่ยลำโพงที่ใช้ก็คือต่ำสุดเลยนะฮะค่าอิมพีแดนซ์ต่ำสุดก็คือสี่โอห์มนะฮะกำลังวัตต์อยู่ที่สามร้อยยี่สิบห้า วัตต์นะครับต่อข้างนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ลำโพงที่แปดโอห์มนะครับกำลังวัตต์ก็จะน้อยลงนะฮะเพราะว่าค่าความต้านทานหรือว่าค่าอิมพีแดนซ์ที่มีหน่วยเป็นโอห์มเนี่ยจะสูงขึ้นนะครับกำลังวัตต์ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้า วัตต์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะต่อ ค่าอิมพีแดนซ์ที่ต่ำสุดก็คือสองโอห์มเนี่ยเราจะต้องต่อในโหมดของ พี บี ที แอล นะฮะเราจะได้กำลังวัตต์สูงสุดที่หกร้อย วัตต์แต่ต้องต่อเป็นโมโนนะฮะ ถ้าเกิดเราต่อเป็นสเตอริโอเนี่ยเราจะต้องต่อแค่สี่โอห์มเท่านั้นนะครับ สรุปก็คือถ้าเกิดเราต่อลำโพงสองโอห์มข้างละดอกเนี่ยไม่ได้นะครับ เราจะต้องต่อข้างละสี่โอห์มนะครับถ้าต่อสองโอห์มเนี่ยแน่นอนครับ ไอ ซี ภาคขยายจะไปก่อนนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆตอบคำถามเพื่อนนัก DIY นะครับที่สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับการต่อลำโพงเข้ากับแอมป์จิ๋วยอดนิยมก็คือ ZK สามศูนย์ศูนย์สอง นะฮะซึ่งเป็นแอมป์จิ๋วขับซับนะครับหวังว่าคลิปคงเป็นประโยชน์นะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกับ Channel JEK DIY เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ